เราเจอเฉพาะหน้านะ อย่างมีอยู่ครั้งหนึ่งท้าวสักกะเทวราชสมัยก่อนๆนะคือพระอินทร์เนี่ยแหละ ดำรงตำแหน่ง ท่านจะหมดบุญแล้วปรากฏว่าท่านเจอพระอินทร์อ่ะ เอ่อท่านท่านเล็งเห็นทัศนญาณว่าพระพระพระปัจเจกพุทธเจ้ากำลังออกจากถ้ำพอกำลังออกจากถ้ำเสร็จท่านไม่ได้ท่านไม่ได้ฉันอะไรมาเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วไง นิโรธสมาบัติไงอยู่ในถ้ำไงหยุดการกินทุกอย่างแต่ว่าไม่ให้เกินสิบห้าวันไม่เลือดมันจะข้นเกิน ท่านก็ออกมาหน้าถ้ำปรากฏพระอินทร์ท่านก็มา ท่านบอกว่าขอให้ข้าพเจ้าได้ทำทานเถิด ท่านท่านท่านบอกว่าท่านจะมาแย่งทานของคนปกติทั่วไปทำไมในเมื่อท่านเป็นถึงจอมสวรรค์ ก็บอกข้าพเจ้ากำลังจะหมดบุญลง ท่านก็เลยทำให้ทำบุญพอทำบุญเสร็จใช่ป่ะก็ ปรากฏตอนที่ใส่บาตรลงมาในบาตรของพระอินทร์ใส่บาตรให้ให้กับพระพระปัจเจกพุทธเจ้า พระพระพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้พูดกับพระอินทร์ว่าเอวังโหนตุจงเป็นไปตามนั้นแน่ก็สำเร็จไงก็เลยกลับไปครองสวรรค์ต่อ ถามว่าข้าวทิพย์เนี่ยเคยมีปรากฏนะว่า สมัยหลวงปู่ชอบฐานสโมเนี่ย ไม่ได้ฉันอาหารหลายวันปรากฏว่ามีเทวดาลงมาลงมาหา คนเยอะ นะ นะเออคนมันเยอะอ่ะนะก็ลงเทวดาลงมาแล้วก็อะไรนะแล้วก็ขอให้ถวายแต่ถวายนะท่านท่านก็บอกว่าฉันไม่ได้แล้วเวลานี้เป็นเวลาบ่ายท่านฉันอาหารไม่ได้อีกต่อไปแล้วท่านก็เล่านะ ปรากฏว่าเทวดานั้นบอกว่าอาหารของเรานั้นไม่ใช่อาหารที่กินนะแต่ว่าเป็นอาหารที่มีความเป็นทิพย์สามารถใส่เข้าไปในกายได้เลยแล้วให้กำลังวังชาได้ทันที ตอนนั้น ข้าวทิพย์นั้นหลวงปู่ชอบฐานสโมท่านก็รับพอรับเสร็จท่านก็มีกำลังวังชาขึ้นมาแต่ว่าถามว่าที่สามารถบิณฑบาตต่อเทวดาได้นะโลกวิทูผู้ดูแลเราไหมโลกวิญญาณมีผู้ดูแลไหมมีอยู่แล้วญาติพี่น้องของเราที่เคยตายมาคือ มนุษย์เราเกิดมาเป็นนับแสนชาติ ตลอดแสนชาติเนี่ยหรือหลายหลายล้านชาติเนี่ยเราเดินทางมาตลอดเนี่ยมีทั้งเทวดามีทั้งพรหมมีทั้งภูตผีมีทั้งวิญญาณมีทุกอย่างที่คอยดูแลเราไม่ใช่ไม่มีมีแต่เราอ่ะเคยสวดมนต์ไหมเคยนั่งสมาธิไหมเคยสื่อสารไหมของผมอ่ะนะ คนที่ดูแลผมอ่ะชื่อท่านท้าวมหาพรหมเทพเทวานะองค์องค์องค์ที่ดูแลผมอ่ะมาตั้งแต่แรกเลยนะ ท่านบอกว่าท่านเป็นพ่อในอดีตชาติมีความผูกพันมาแต่เดิม คือถามว่าเราเรารู้ได้ยังไงใช่ไหมตอนนั้นผมผมไปบวชเป็นเณรแล้วปรากฏว่า พระท่านหนึ่งท่านก็บอกว่าเออพ่อในอดีตชาติมาหานะผมก็หัวเราะบอกว่าแล้วท่านชื่ออะไรบอกเดี๋ยวคืนนี้จะไปถามให้เราก็หัวเราะนะพระพรหมสารเอราวัณแยกราชประสงค์ท่านก็บอกว่าท่านเป็นชื่อชื่อท้าวมหาพรหมเทพเทวาก็เลยให้หลวงพ่อถามว่าทำไมถึงได้ชื่อนี้ท่านบอกว่าท่านมีหน้าที่ให้งานพวกท้าวมหาพรหมเทพเทวาอยู่ด้านบนท่าน